สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยครับออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักครับรายการศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยราชดำเนินครับ ทั้งหมด แปด คู่ในรายการนะครับก็ หลักๆ เก้า คู่นะครับขออภัยครับมีทั้งหมด เก้า คู่ช่วงแรกทางช่อง ทู นี่สี่คู่ แอปพายทีวีอีก ห้า คู่นะครับก็คู่มวยจัดได้น่าชมน่าดูมากๆนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักช่วงแรก สี่ คู่ช่วงถ่ายทอดสดอีกเช่นเคยนะครับพอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน ไปอัปเดตคู่มวยทั้ง สี่ คู่ในรายการช่วงแรกให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกเป็นซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยครับพบกับแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์ครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ คู่สองมวยแก้มือล้างตาครับภูสิงห์อขำอินครับพบกับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่ที่สามรองคู่เอกครับคู่นี้เป็นมวยรอบห้าดาวเงินล้านแต่ว่าน่าจะเป็นการต่อยนอกรอบนะครับเพราะว่าฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมาเข้าเวรแทนนะครับหนึ่งเอราวัณพบกับเพชรไทยแลนด์อจิตเกษมหนึ่งร้อยยี่สิบสามคู่ที่สี่คู่เอกก็เป็นมวยรอบห้าดาวเงินล้านครับเสาโทอัจฉริยะพบกับหยกมรกตป๋าโด่งอยุธยาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดครับด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับ รายการศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเริ่มถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวย ราชดำเนินราชดำเนินครับทั้งหมด เก้า คู่แต่ว่าผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์แค่ สี่ คู่ช่องถ่ายทอดสดนะครับ คู่แรกประจำรายการครับซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยพบกับเจ้าแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์นะครับคู่นี้หนึ่งร้อย สิบเก้าปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน ซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยครับมวยจากจังหวัดตากนะครับวัยสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับซ้อมเพชรยินดีอะคาเดมี่ พื้นเพเป็นมวยขวามวยเข่าประเภทเดินเสียบเดินค้ำเดินแทงครับประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนแรกอ่ะเข่าในล้วนๆครับสไตล์เอาหัวไปก่อนตัวเดินจับปั้มตีล็อกตีประเภทเดินบู๊เดินชนครับปอดใหญ่ปลายแรง สามไฟหลังสุดครับมีชนะคะแนนลุ่งนภาแสงบารมีที่ราชดำเนินครับชนะสิงห์พิชัย วีเคเขาใหญ่ครับต่อยศึกชากลางราวที่ใต้นะครับแล้วก็ล่าสุดชนะสิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับที่เวทีมวยรังสิต ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์ครับแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์สิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากสุรินทร์นะครับ ซ้อมอยู่ที่สอศรีสวัสดิ์ที่เกาะสมุยนะครับ พื้นเพก็เป็นมวยประเภทครบเครื่องแหละครับ เข่าครบเครื่องทรงคล้ายๆกันแหละแต่ว่าความหลากหลายเนี่ย เจ้า ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย แสงอรุณเนี่ยจะหลากหลายกว่าซูเปอร์บอลก็อย่างที่เราเห็นหลายไฟครับประเภทเข่าล้วนๆแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์เป็นมวยเข่าครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับอาวุธดูหลากหลายหายจากเมืองกรุงไปพอสมควรครับ สามไฟหลังที่ต่อยไว้นะครับมี ชนะคะแนนเจ้า เฟอร์นันโดเฟอร์นันโดกิติมวยไทยครับที่เกาะสมุยครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าทาฮาภูเก็ตสิงห์มวยไทยที่เกาะสมุยนะครับ ล่าสุดต่อยที่ราชดำเนินครับชนะคะแนนเจ้าวังไพแบงค์ยูโรยี่สิบสองพฤศจิกายนพฤษภาคมปีหกเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์แล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าต่อยอยู่ที่เกาะสมุยนะครับไฟหนึ่งแล้วก็ชนะคู่ชกมา อ่าชนะ ไม่ใช่ชนะคู่ชกในวันนี้นะครับก็ต่อยที่เกาะสมุยเนี่ยชนะมาล่าสุด สภาพร่างกายชั่วโมงนี้อยู่ที่ทางด้านฝ่ายแดงครับอยู่กับทีมงานคนจัดประเภทเข่า เดินเสียบเดินค้ำเดินแทงถ้าคิดไม่ออกก็สไตล์เจ้าห่วงเชื่อมอ่ะ ห่วงเชื่อมที่ต่อยกลุ่มพลังใหม่อ่ะประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนแรกอย่างเดียวอ่ะเดินจับปั้มตีล็อกตีความหลากหลายฝีมือความเป็นมวยทรงมวยทางมวยอยู่ที่แสงอรุณครับแสงอรุณตัวนี้ก็หลากหลายครบเครื่องคล่องเลย ก็ ต่อยถือว่าสม่ำเสมออยู่นะไม่ได้หายไปนาน คู่นี้น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงมาลดประมาณหนึ่งปอนด์ครับส่วนเจ้าฝ่ายน้ำเงินเนี่ยแสงอรุณเนี่ยลดประมาณปอนด์สามนะครับลดเยอะทั้งคู่ครับเมื่อเช้าคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเรทราคายังไม่เปิดนะครับแต่ส่วนตัววันนี้ผมชอบที่ซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยหนึ่งเลยคือบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมคนจัดครับดูดีกว่าแล้วก็ลูกตื้อลูกขยันมวยเดินทำประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนแรกทรงสไตล์นี้เข้าทางราชดำเนินไม่ออกทะเลก่อนเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ดูดูดีกว่าคือลึกๆแล้วเป็นมวยเข่าชนเข่าทั้งคู่ลูกเหนียวลูกตื้อลูกขยันเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าซูเปอร์บอลนะครับวันนี้ยังออกไปที่ซูเปอร์บอลนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ส่วนตัวยังชอบไปที่ซูเปอร์บอลครับจะชนะเจ้าแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์ คู่สองครับมวยแก้มือล้างตากันนะครับเจ้าภูสิงห์อคำอินพบกับเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีครับคู่นี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือเจ้า ภูสิงห์อขำอินครับภูสิงห์อขำอินตัวนี้ก็ ยี่สิบปีครับมวยจากศรีสะเกษครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ซ้อมอยู่ที่อขำอินที่จังหวัดสิงห์บุรี เป็นมวยเข่า ประเภทเข่าล็อกลัดมัดตีปั๊มตีทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับชนะมานะครับ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับมีชนะสองหมัดพยัคฆ์คำสิงห์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้คะแนนเจ้าก้าวหน้า เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์ครับที่เวทีมวยราชดำเนิน ล่าสุดชนะคู่ชกในวันนี้มาครับ ที่เวทีมวยรังสิตครับ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้ำหนักปล่อยๆนะครับวันนั้นไปต่อยกันน่าจะไปแทนทั้งคู่นะ คู่ชกครับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีครับฤทธิพันธ์ตัวนี้ก็วัย ยี่สิบ ปีครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่ พันดักรัตนบุรีนะครับหรือว่าเจ้าฤทธิพันธ์บอลมหาชัยเดิมอ่ะตัวนี้ก็ประเภทมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกวงในล็อกลัดมาตีปั้มตีครับตัวเล็กกว่าหน่อยแต่ว่าแข็งโป๊กเลย มี ชนะยกสองเพชรน้องโฟนนอนวัดยิมครับที่รังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรน้องโฟนนอนวัดยิมที่รังสิตล่าสุดแพ้คู่ชกในวันนี้มาครับที่รังสิตห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้ต่อยกันมาสามยกเบียดยกสามเนี่ยภูสิงห์ทำได้ดีนะวงในถือว่าจับตีได้เปรียบเลยยกสี่เนี่ย เจ้าฤทธิพันธ์ไล่ขึ้นมาเป็นต่อประมาณสิบหนึ่ง สิบห้าหนึ่งเลยนะวันนั้นผมก็ยังจำได้ มวยเนี่ยดูหมดสี่ยกไม่น่าออกตัวด้วยนะมวยคู่นั้นก็ราคาบรรยากาศสภาพแวดล้อมดูได้เปรียบเยอะเลยอะแต่ว่าอย่างที่กรรมการตัดสินครับ ช่วงประมาณปลายยกสี่บรรยากาศก็ไหลลองลงมาคู่ขี้สูสีวันนั้นก็ถือว่าเบียดออกไหนก็ได้ครับแต่ว่ากรรมการชูให้ทางด้านเจ้าภูสิงห์ชนะมา การนำตัวการฟิตซ้อมไฟล่าสุดก็ไปเหมือนจะไปแทนทั้งคู่ครับต่อยกันเวทปล่อยๆวันนี้เป็นมวยในรายการทั้งคู่ครับสภาพร่างกายดีทั้งคู่เลย น้ำหนักสองเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงเกินปอนด์กับไปจุดสองครับน้ำเงินลด ศูนย์จุดสี่ ส่วนตัววันนี้ยังมองไปที่ฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีครับเคยแพ้มาก็จริงแต่ว่าต้นๆเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่าส่วนวงในเนี่ยก็ไม่เป็นรองเพราะว่าวงในก็เหนียวเหมือนกันประเภทล็อกรัดมัดตีมีศอกสวนอันตรายด้วยนะครับได้ลูกหนักลูกแรงครับวันนี้สภาพร่างกายดีกว่าไฟที่แล้วต้นๆเนี่ยลุ้นได้ด้วยส่วนปลายๆก็ถือว่าเหนียวเหมือนกันล่าสุดเนี่ยพลิกแพ้มา หลายสิบอ่าประมาณสักแปดหนึ่งสิบหนึ่งอ่ะช่วงยกสี่เนี่ยกลางอากาศมีถึงสิบห้าหนึ่งอ่ะเจ้าฤทธิพันธ์เนี่ยพลิกแพ้ คู่นี้ออกไปที่ฤทธิพันธ์ครับจะชนะภูสิงห์อขำอินครับ ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกครับคู่นี้เป็นมวยรอบห้าดาวเงินล้านแต่ว่าต่อยกันนอกรอบนะเพราะว่าเดิมทีเจ้าหนึ่งเอราวัณจะต้องเจอกับเจ้าเพชรนำโชคนะครับเพชรไทยแลนด์เนี่ยมาเสียบแทนนะครับ หนึ่งเอราวัณครับชกกับเพชรไทยแลนด์อจิกเกษมหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับต่อยนอกรอบเจ้า หนึ่งเอราวัณน่าจะเข้ารอบไปแล้วนะครับเพราะว่าชนะมาชนะมาตลอดเลยในมวยรอบ หนึ่งเอราวัณ มวยวัยยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรจากปัตตานีซ้อมเอราวัณที่ยะลานะครับ พื้นเพก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักแทง ชื่อเดิมก็คือเจ้าหนึ่งแสนวอเสียนสิริ มีนอกมีในครับตีนอกเนี่ยเตะต่อยรุนแรงส่วนวงในก็เหนียวหนึบครับแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงนี้ฟอร์มสดสภาพร่างกายดีมาก สามไฟหลังสุดมีชนะหนึ่งพิชิตจอเที่ยงธรรมที่รังสิตชนะรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีที่ราชดำเนินชนะเสาโทออัจฉริยะที่ราชดำเนินครับสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกเพชรไทยแลนด์อจิกเกษมครับวันนี้มาแทนนะครับแต่ได้เปรียบเรื่องชื่อมวยรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีกว่า ยี่สิบสามปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า มวยขวามวยเข่าซ้อมนอนวัดยิมที่ชลบุรีครับ ประเภททะลุดุดันครับมวยเข่าทรงหนักแรงมีหมัดต่อยแม่นต่อยคมลุ้นได้ครับแต่ว่าวันนี้มาแทนนะ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ครับมีชนะยกสี่เพชรนำโชคอภิบลศรีที่ราชดำเนิน แพ้ดีเซลเล็กเพชรยินดีคาเดมี่ที่ราชดำเนินครับล่าสุดชนะคะแนนเจ้าบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทที่ราชดำเนินยี่สิบหกตุลาคมอ่ายี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ลด ศูนย์จุดเก้า น้ำเงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ลด ศูนย์จุดห้า เหรียญราคายังไม่เปิดคู่นี้อย่างที่ เราเห็นกันหลายไฟ สภาพร่างกายความสดความห้าวอยู่ที่หนึ่งเอราวัณวันนี้ ได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวการฟิตซ้อมมวยตัวยืนในรายการคู่ชกรุ่นพี่ครับเพชรไทยแลนด์มาแทนวันนี้เสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวการฟิตซ้อมแต่ว่าต้นๆฝีมือความเป็นมวยเนี่ยถือว่า ทางมวยเนี่ยหนึ่งเอราวัณผมมองว่าได้เปรียบเพชรไทยแลนด์จะชนะได้ต้องอาศัยมวย ลูกตื้อลูกเข่าวงในอ่ะแต่ว่ามีหมัดพอลุ้นได้นะเจ้าเพชรไทยแลนด์ตัวนี้แต่ว่าวันนี้มาแทนไม่รู้ว่าจะเร่งขึ้นหรือเปล่าส่วนตัววันนี้ก็ยังมองไปที่เจ้าหนึ่งเอราวัณครับสดได้เปรียบสภาพร่างกายฝีมือทางมวยต้นๆเนี่ยดูดีกว่าส่วนวงในเนี่ยผมมองว่าก็ไม่เป็นรองอ่ะเพราะว่าของเดิมๆเขาก็มาจากมวยเข่าอยู่แล้ววันนี้ยังชอบที่เจ้าหนึ่งเอราวัณครับ จะชนะเจ้าเพชรไทยแลนด์อจิตเกษม ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้เป็นมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับเสาโทออัจฉริยะพบกับเจ้าเพชรอาหยกมรกตวอสังประภัยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามฝ่ายแดงก็คือเจ้าเสาโทออัจฉริยะครับคู่แฝดเสาเอกนี่แหละครับยี่สิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรจากนนทบุรีครับ เขตกรุงเทพมหานครครับซ้อมอยู่กับทีมงานเดชรัตน์นะครับ เดิมๆก็คือเจ้าเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมนั่นแหละครับเคซ่ายิม มวยจังหวะฝีมือครับประเภทเจ้าเล่ห์เลยซื้อแปะเรียกอาจารย์ถ้าพูดถึงฝีมือมวยเก่าดูการผ่านมวยชื่อมวยของเดิมๆเนี่ยระดับเบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้ครับเสาโทตัวนี้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวเพราะว่ากลับมาก็ถือว่าได้หลายไฟต์แล้วนะเจ้าเสาโทร่างกายก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้ว ชนะหยกมรกตวสังประภัยคู่ชกในวันนี้ครับที่รังสิต แล้วก็มาชนะคะแนนอาชนะยกสอง เพชรนำโชคอพิมลศรีที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้หนึ่งเอราวัณที่ราชดำเนินครับสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกหยกมรกตวสังประภัยครับคู่ปรับเก่าครับ ยี่สิบหกปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากศรีสะเกษ ซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญที่ขอนแก่นครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครับ ทรงมวยทางมวยคล้ายๆกันแหละประเภทจัดจ้านเลยสามยกสี่ห้าเนี่ยตัวใครตัวมันเลยต่อยกันมาล่าสุดเนี่ยถ้าแฟนมวยได้ดูเนี่ยก็ถือว่าอึดอัดแทนเจ้าหยกมรกตมาก สามไฟหลังที่ต่อยไว้ แพ้เสาโทออัจฉริยะที่รังสิตครับแพ้เด่นสิทธินายกทศพงศ์ที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับที่เวทีมวยราชดำเนินสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เจอกันมาสามครั้ง เจอกันมาสามครั้งนะครับคือสองไฟต์หลังเนี่ยเอาที่ผมจำได้นะครั้งแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเหมือนจะเหมือนเสาเอกน่าจะเคยชนะมา ครั้งที่สองเนี่ย เป็นทางด้านเจ้า หยกมรกตชนะคะแนนต่อยกันที่ เวทีมวยในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดอะตั้งแต่ปีหกหก หยกมรกตเคยชนะมาแล้วก็เสาโทเนี่ยมาแก้มือล้างตาได้ไฟล่าสุดที่ต่อยกันมาน่าจะต่อยในมวยรอบห้าดาวเงินล้านนี่แหละ ต่อยกันที่เวทีมวยลังสิตมวยมันสนั่นเมืองครับสามสิบกรกฎาคม วันนั้นเนี่ยต่อยกันเอาเอาไฟล่าสุดเลยไฟที่เสาโทกลับมาแรกๆนะ สามยกสองยกแล้วกันสองยกเสาโททำท่าไม่น่ารอดอ่ะ สองยกเนี่ยเสาโททำท่าไม่น่ารอดหยกมรกตเนี่ยเตะ จังหวะเตะจังหวะต่อยเนี่ยกระเด็นกระดอนไปหมดสภาพร่างกายช่วงนั้นเสาโทยังไม่เข้าที่เข้าทาง บทสามยกโอ้โหมวยเนี่ยหน้าต่อหยกมรกตมากๆสี่ห้ารับอย่างเดียวเลยครับเสาโทก็มีโอกาสออกอาวุธเตะได้วันนั้นก็รอเอาซะสี่ห้าในขาดลอยท้ายๆเลยเสาโทวันนั้นก็พลิกชนะแบบเหลือเชื่องงกันไปทั้งเวทีอ่ะเพราะว่าสามยกเนี่ยเสาโทดูไม่น่ารอดแล้วอ่ะโดนอะไรก็เจ็บ แต่ก็ยังว่าครับหยกมรกตประเภทพระเอกสามยกสี่ห้าในตัวใครตัวมัน คู่นี้มากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งเสาโทเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วสภาพร่างกายก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ฝีมือทางมวยต้นๆคู่ขี้สูสีแต่ว่า สี่ห้า เนี่ยความมาตรฐาน ความมาตรฐานผมมองว่าเสาโทชั่วโมงนี้ดูดีกว่า คือหยกมรกตอย่างที่เราเห็นหลายไฟอ่ะเป็นมวยที่ผมไม่รู้ว่าเป็นไงนะได้เปรียบแล้วชอบออกไปถอยแล้วถอยไม่ค่อยออกอาวุธด้วยประหยัดอาวุธครับออกทรงขี้เกียจสี่ห้าต่อยรอแพ้เยอะไปหน่อย เสาโทมีลูกล่อลูกชนครับเดินได้ถอยเป็นครับชั่วโมงนี้มีศอกอันตรายด้วย น้ำหนักมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ลด ศูนย์จุดเจ็ด สบายๆเลยแต่ว่าหยกมรกตเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับเกินไปสองปอนด์เลยก็ถือว่าลดนานพอสมควรครับคู่นี้ก็ออกไปที่เสาโทออัจฉริยะครับย้ำแค้นได้ครับวันนี้จะชนะหยกมรกตวอสังประภัย ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปมารักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเริ่มถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนิน เรทราคาล่าสุดตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวถ้าเรทเปิดยังไงผมจะรีบอัปเดตลงให้หน้าเพจ Facebook แล้วกันนะครับแฟนมวยก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ สามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมมองไปที่ หนึ่งเอราวัณครับจะชนะเพชรไทยแลนด์อจีเกษมได้เปรียบการในตัวการฟิตซ้อมครับเป็นมวยตัวยืนในรายการถึงแม้จะต่อยนอกรอบเข้ารอบไปแล้วก็ตามครับดูว่าวันนี้ได้เปรียบ ส่งมวยทางมวยดูดีกว่าวงนอกดีกว่าเห็นครับส่วนวงในก็ไม่เป็นรองครับวันนี้จะชนะเจ้าเพชรไทยแลนด์อจีเกษมห้าดาววันนี้ไปที่เสาโทครับจะชนะหยกมรกตวอสังประภัยย้ำแค้นได้เคยชนะมาล่าสุดวันนั้นในสี่ห้าขาดลอยท้ายๆขนาดสองยกทำท่าไม่รอดแล้วนะเสาโทแต่ยังกลับมาได้อะตั้งแต่ช่วงกลับมาแรกๆนะวันนี้ร่างกายดีกว่าเดิมเยอะสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ก็ดีกว่าน้ำหนักเมื่อเช้าก็มาดูดีส่วนเจ้าหยกมรกตเมื่อเช้าก็ลดเยอะ ปกติเป็นมวยที่ประหยัดอาวุธ สี่ห้า อยู่แล้ว วันนี้ต้นๆอาจจะดูคู่ขี้ครับดูเหลื่อมๆแต่ว่าเสียดสีปะทะกันไปแล้วท้ายๆครับวันนี้ผมมองว่าเอาอยู่เหมือนเดิมอ่ะชอบมากครับวันนี้เสาโทจะชนะหยกมรกตวอสังวภัยชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการคู่แรกชอบไปที่ซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยครับคู่ที่สองชอบไปที่ เจ้า ภูสิงห์อ่าขอไปครับชอบไปที่ฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีจะชนะภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทคู่สามชอบหนึ่งเอราวัณคู่สี่ชอบไปที่เสาโทออัจฉริยะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปเท่านี้ขอบพระคุณครับ